สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาย่าวอยู่หาดมโนภิรมย์นะครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะครับ พี่น้อง นี่ครับ มาเบิง เล่นสไลเดอร์นะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ มาเล่นสไลเดอร์อยู่ แม่น้ำโขงนะครับ นี่ไปชมกันเลย นี่ตอนนี้ก็ นี่ครับสไลเดอร์ อ่าจะไปไหน ไปเล่นสไลเดอร์ โอ้โห คุณครับไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โหมาแล้วนี่ ปลอดภัยปลอดภัยนะครับบ่ชันครับพี่น้อง นี่มองนี่ก็มีสไลเดอร์ไว้ให้บริการนะครับ คุณเด็กน้อยขึ้นได้ครับ อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ปกครองเด้อพี่น้อง นี่ครับ คุณมาเลย <laughs>
กล้าลงบนยานมันเลิก
นี่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ เออ เนี่ยบ่กล้าเรียน <laughs> นี่ครับมาแล้วพี่น้อง อ้าวมาเลย โอ้โห นี่ นี่ครับม่วนม่วนพี่น้อง นี่ <laughs> อ่า นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลุงจักรสิพาขึ้นไปเล่นนะครับคุณสไลเดอร์ นะครับ นี่สิเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่เดี๋ยว ไปเล่นสไลเดอร์นะครับ อยู่หาดมโนภิรมย์ แม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหาร นี่ครับขึ้นไปเลยครับพี่น้อง นี่ตำว่านี่ไม่ก็อยู่ใต้ควบคุมแลของผู้ปกครองนะครับ นี่ นี่ตอนนี้ก็ มาแล้ว อ้าวไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป อ้าว นี่ นี่ไปเลย นี่ความสูงก็บ่สูงพี่น้องเด็กน้อยเล่นได้ ปลอดภัยไป ตามบุญ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปเด้อพี่น้องแบบนี้
เอ้ยจะเล่นจริงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเฮาสิได้ไป พี่น้องฮอดคิวเฮาแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิ ไปเลยครับบัดนี้ นี่ <laughs> นี่ ไปเลย ครับพี่น้อง ม่วนกรุบเลยครับ ลงมาเมื่อกี้นี่ครับนี่ จากข้างบน <laughs> เล่นได้ครับ ม่วนๆครับพี่น้องนี่มาเล่นเด้อนี่พุ่นพุ่นเด็กน้อยเพิ่นเล่นกัน นี่ สไลเดอร์อยู่ หาดมโนภิรมย์นะครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร นี่ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับ พุ่นครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็เล่นน้ำ มีห่วงยางมี เรือนะครับเรือกล้วยให้เช่านำนี่ให้ลากขี่ เรือโซฟานะครับ นี่เรือรากจูงนะครับนี่มาเที่ยวได้พี่น้อง
แต่ว่าเล่นแล้ว
พุ่นเอ้ยนี่ครับสไลเดอร์ อ้าวขึ้นอีกไหมเนี่ย ฮะ เหนื่อยยัง โอ้โห โอ้โห
โอ้ดีกว่า
พุ่นเด็กน้อยเล่นสนุกสนานนะครับ นี่ก็เป็นสไลเดอร์ที่เปิด ให้เล่นนะครับ
เอ้าทำไมไม่ตายล่ะจ๊ะ
พุ่นมาแล้วมวนมวนนี่พาลูกพาหลานมาเล่นนะครับ ส่วน เรือเห็ดเอ้ยเรือกล้วย ส่วนเรือกล้วยนะครับนี่ใครอยาก ใช้บริการก็มีนะครับมีโซฟา พุ่นโอ้ย ม่วนกรุบเลยเด็กน้อยเรียนนะครับผู้ใหญ่ก็เรียน เมื่อกี้ลงมาแล้วนะครับ นี่ลงมาแล้ว ขึ้นดีๆเด้อนี่ขึ้นดีๆคุณ
เอามาจากที่เฟิร์ส
นี่มวนๆครับ พาลูกพาหลานมาเล่น นี่ครับอยู่ริมแม่น้ำโขง ส่วน มองผ่านฟากฟ้าไว้ทางพุ่นนะครับก็คือ ประเทศลาวนะครับประเทศ เพื่อนบ้านเฮานะครับ พุ่นอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง ข้ามแม่น้ำโขงไปนี่ก็เป็นประเทศลาว
นั่งไงเรือที่เขา
นี่ครับมาเบิงเรือลากนะครับพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งเพิ่นไปพุ่นน่ะ พุ่นปานจรวดพี่น้อง <laughs> คุณครับ นี่มีเรือกล้วยให้บริการนะครับ สำหรับมองนี้ก็ มี เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ ตลอดแนวนะครับพี่น้อง นี่มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำ เพิ่นก็ คอยตรวจตาความปลอดภัยให้พี่น้องเฮาได้เล่นนะครับ นี่ครับแต่อย่าออกแนวเด้อพี่น้องอย่าออกนอกแนวกันนะครับเพิ่นวางทุ่นไว้ อ่านี่ครับ คน ขี่เรือลากนะครับ
นั่งหลังไม่น่ากลัวเพื่อนนั่งหลังไม่น่ากลัวไม่นั่งหน้านั่งหน้า
นี่ตอนนี้เรือ เรือกล้วย <laughs> นักท่องเที่ยวก็กำลังสิขึ้นครับพี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวก็สิมีเรือมาลากนะครับ นี่ ค่าบริการคิดจังไหนครับนี่
เที่ยวละสามร้อยครับ
เที่ยวละสามร้อยได้สามรอบ
ครับ
นั่งได้ห้าท่าน
หกครับ
นี่โอ้สบายสบายครับพี่น้องม่วนๆนี่มาเบิ้ง นี่ครับพี่น้องตอนนี้สาวๆก็นั่งเรือกล้วย กำลังจะออกแล้วนะครับไป <laughs> ไปแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ครับมวนๆนี่เถอะเบิงเด้อพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วนะครับ ออกเดินทางแล้ว เพิ่นก็คิดค่าบริการบ่แพงนะครับ เที่ยวละสามร้อยบาท นี่ไปแล้วพี่น้องพุ่น พุ่นเอ้ยนี่ครับมาเที่ยวได้นะครับ หาดมโนภิรมย์นะครับ นี่มวนๆนะครับพี่น้องมาเที่ยวกัน นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้วพุ่นนะครับ นี่ มาเที่ยวได้นะครับ นี่มีสองลำเลยพุ่น เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับที่เกิดอีหยังขึ้นนะครับมาถาเบิ้งพี่น้อง มาแล้วมาแล้วคุณ นี่ครับ สำหรับเรือลาก ผู้ใดอยากขี่เรือ แบบโซฟาก็มีนะครับ พุ่นหรือ ยู เอฟ โอ <laughs> ก็มี นะครับ นี่บรรยากาศริมแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาเที่ยวชมได้ นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว อ้าวรอบสุดท้ายนะครับสิเกิดหยังขึ้นพี่น้องถ้าเบิ้งเลยครับ อ้าวถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งเทิงตุ้ม <laughs> ดำลงเลยพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็น วิธีนะครับ เพื่อให้ตื่นเต้นสนุกสนานนะครับ นี่มาเที่ยวชมมาใช้บริการได้ นะครับน้ำก็บ่ลึกนะครับน้ำบ่ลึกปลอดภัยนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มองนี่ก็มีเรือบานาน่าหรือเรือกล้วยไว้ให้บริการ นี่เพิ่นก็กำลัง กำลังสิขึ้นนะครับนี่ นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่ง เพิ่นกำลังสิขึ้น ก็ขึ้นได้ห้าห้าถึงหกคนนะครับพี่น้องนี่ห้าถึงหกคน เที่ยวนี้เพิ่นก็สิขึ้นหกคน <laughs> เดี๋ยวมาชมกันนะครับนี่ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ ไปเลยพุ่นพี่น้องไปแล้ว นี่ครับ มาท่องเที่ยวได้นะครับหาดมโนภิรมย์ ริมแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่เฮาก็สิเล่นอยู่น่านน้ำของประเทศไทยเฮานะครับ นี่ นะครับ สาวๆครับมาท่องเที่ยวนะครับนี่ นี่รดน้ำหน่อยนี่รดน้ำสาวๆนี่ครับ <laughs> โอ้แกงไหนเนาะครับนี่
เริ่มแล้วค่ะ
เลิงนกทาโอ้โหไปเลยไปเลยสายดันสายดัน ไปแล้วนี่ครับ <laughs> นี่เดี๋ยวเรือมาแล้วพี่น้อง ที่ปล่อยไปเมื่อกี้มาแล้วนี่ พุ่น พุ่นเอ้ย นี่เดี๋ยวเข้ามาล่อเบิ้งเที่ยวสุดท้ายสิเกิดที่ยังขึ้นครับพี่น้องเดี๋ยวมาล่อชมนะครับ นี่เที่ยวที่สามพี่น้องเที่ยวที่สาม เดี๋ยวเถอะเบิ้งเที่ยวสุดท้ายสิเกิดที่ยังขึ้นนะครับ <laughs> คน มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิวนกลับมานะครับ นี่มวนๆครับอากาศร้อนๆช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ กับพา พี่พาน้องพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว เที่ยวสุดท้ายครับพี่น้อง นี่มาเบิ้ง ครับ เอ๊บดำตูม <laughs> นี่ครับมวนๆครับพี่น้อง สนุกสนานนะครับ ก็มาท่องเที่ยวได้นะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ